กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและประเมินผลการปฏิบัติงานหน่วยอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันจันทร์ที่ 21 มีนาคม 2559 ณ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว นาวาเอกวรพลสิทธิจิตร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด พร้อมด้วยนายชูศิษฐ์ พงษ์เจริญ นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษ และคณะนายทหารกอ.รมน.ตราด ลงพื้นที่อำเภอบ่อไร่ เพื่อตรวจเยี่ยมหน่วยอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ตามโครงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บท ประจำปี 2559 และติดตามดูผลการปฏิบัติงานด้านการให้บริการนักท่องเที่ยว และป้องกันรักษาป่าในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีนายอดิศักดิ์ทิพยนุกูล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว และเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและพาสำรวจพื้นที่อุทยาน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วกล่าวว่า อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว เริ่มทำการสำรวจเพื่อจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2540 โดยสำรวจบริเวณพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาสมิง ป่าคลองใหญ่ เขาไฟไหม้ มีเนื้อที่รับผิดชอบ 123,700 ไร่ หรือประมาณ 197.92 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 5 ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองบอน ตำบลช้างทูล ตำบลบ่อพลอย ตำบลนนทรี และตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่ตามแนวเทือกเขาตลอดชายแดนไทยกัมพูชา สภาพป่ามีความสมบูรณ์ มีความสวยงามตามธรรมชาติ และในปัจจุบันได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ปรับปรุงสภาพพื้นที่ให้เหมาะแก่การท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆ มีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก การให้บริการข้อมูลข่าวสารต่างๆแก่นักท่องเที่ยว รวมถึงการปรับปรุงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ได้ประโยชน์มากที่สุด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่ ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมไปถึงภารกิจป้องกันและรักษาป่าในเขตพื้นที่รับผิดชอบอีกด้วยครับ
งดการสอบสวน แต่คดีแต่ถ้ามาเจอผู้ต้องหาเมื่อไหร่ก็ เอามาสอบสวน